ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรจะพามาซ่อมแอร์อ่าของเล่นสมัยเด็กของเราของผู้ชายทุกคนนะครับแต่แต่ก่อนสมัยเด็กชอบเล่นกันนะครับ วันนี้มาด้วยการแอร์ไม่เย็นนะครับ ตรวจสอบนะครับนี่ครับ สิ่งที่เราจะ ทำการแก้ไขและมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้ไขเสร็จ อ่าแอร์กแอร์จะกลับมาเย็นหรือหนาวหรือเปล่านะครับ โดยเงื่อนไขที่ลูกค้าแจ้ง อ่าอันไหนประหยัดก็ให้ประหยัดนะครับ แต่ดูแล้วประหยัดไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าว่าช่างเพชรจะเปลี่ยนอะไรอะไรอันไหนกันบ้างครับผม กับอ่าฮิตาชิคันนี้ครับผม อ่าแมคโคร hitachi นะครับ คอมนะครับ เช็คตอนเช้านะครับ เพจแตกนะครับกำลังอัดไม่มีนะครับ ก็มอเตอร์ลูกค้าแจ้งว่าดังนะครับ อ่าของ จีนนะครับ ของจีน expansion valve ตันนะครับ dryer ไม่ต้องสืบนะครับ เพราะว่าแผงเป็นขี้โคลนดำนะครับ ก็ทำการไล่ระบบ ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทดสอบความเย็นกันครับ ด้านในวันนี้อุณหภูมิค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้า องศาเลยนะครับ ด้านนอกครับผม ตอนนี้ช่างเพชรเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยนะครับ ล้างระบบเรียบร้อยนะครับ สารทำความเย็นนะครับ ที่ใช้เป็นของดูป้องนะครับ ยี่ห้อนี้ ช่างเพชรไม่ได้ค่าโปรโมทนะครับ แต่ให้ดูเฉยๆครับ ว่าใช้อะไรนะครับ ของดีนะครับ อ่า receiver dryer เปลี่ยนให้นะครับนี่ครับน้ำยาใส่กริปนะครับ แผงคอนเดนเซอร์ อ่าแบบเดิมนะครับ ลายใหม่ ตัวเดิมจะเป็นที่ค่อนข้างที่จะห่างนะครับ อันใหม่ที แรงดันคอมเพรสเซอร์นี่ครับ ฝั่ง low ค่อนข้างต่ำนะครับ ฝั่ง high อ่าอยู่ที่ สองร้อย พี เอส ไอ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูคอมด้านบนครับ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่คอมเพรสเซอร์อยู่นะครับ เป็นคอมใหม่นะครับ คอมเทียบนะครับ ที่เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ก็งานนี้รับประกันให้ลูกค้านะครับ ก็คือรถทำงานหนักนะครับ รับประกัน อ่า แผงแอร์ คอมแอร์นะครับ คอมแอร์อยู่ที่สามเดือนนะครับ แผงคอนเดนเซอร์อยู่ที่หกเดือนนะครับ ความเย็นเดี๋ยวพาไปทดสอบด้านในนะครับ เอาอุณหภูมิหาย เดี๋ยวพาไปดูด้านบนครับว่าแอร์จะเย็นฉ่ำหรือเปล่านะครับ หลังจากแก้ไขเสร็จนะครับ กับแมคโคร hitachi คันนี้ครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรอยู่ในห้องโดยสารนะครับ อุณหภูมิที่ทำได้นะครับ ก็ด้านในตู้แอร์อยู่ที่เก้าองศานะครับ ตอนนี้แล้วก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ในห้องโดยสารที่ยี่สิบห้าองศานะครับ ตอนนี้จับเหล็กตรงนี้ครับ เย็นเริ่มเย็นแล้วนะครับ นี่ครับ ของเล่นสมัยเด็กนะครับ วันนี้ แอร์ไม่เย็นนะครับ หน้าแล้งช่วงนี้ อ่ารถแมคโครรถสิบล้อทำงานนะครับ ไม่มีแอร์ไม่ได้นะครับ รถพวกนี้อยู่กับฝุ่นนะครับ ถ้าไม่มีแอร์กลางแดดบอกเลยว่า เป็นเตาอบชัดๆนะครับ นี่ครับหลังจากเรา อ่า เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับแผงคอนเดนเซอร์เอาไว้ไม่ได้นะครับเพราะว่าไล่ทีขี้โคลนออกมาทั้งเศษเหล็กนะครับ ก็ น่าจะเพจคอมนั่นแหละครับแตกตอนแรกลูกค้าบอกว่า อ่าสายแตกสายระเบิดนะครับก็ไปให้ร้านที่ไหนไม่รู้นะครับทำ แล้วก็อัดสายเติมยาโดยที่ไม่มีการแว็กน้ำยานะครับ หลังจากนั้นแอร์ก็เย็นได้สักประมาณ สี่ห้า นาทีนะครับหลังนั้นก็ไม่เย็นนะครับก็ ไม่มีการแว็กหนึ่งไม่มีการแว็กน้ำยา มีอากาศผสมแน่นอนแรงดันสูงนะครับแล้วก็แรงดันสูงอยู่แล้วนะครับทำให้อ่าสายระเบิดได้การที่สายระเบิดเราต้องเช็คให้ดีก่อนนะครับว่าสาเหตุที่สายระเบิดมันจะเกิดจากอะไรสายเก่าไปหรือเปล่าหรือว่าแรงดันสูงโอเคครับและแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับแอร์กลับมาเย็นฉ่ำนะครับ โอเคสำหรับอของเล่นสมัยเด็กคันนี้นะครับจบหวานเจี๊ยบนะครับเย็นฉ่ำเหมือนเดิมครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ